คือโซเชียลก็เป็นดาบสองคมเช่นเดียวกันใช้ถูกก็ถูกใช้ผิดก็ผิด
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะบางคนก็บางทีด้วยเทคโนโลยีที่มันทันสมัยก็อาจจะเป็นช่องโหว่ให้มิจฉาชีพเข้ามาได้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกัน
ใช่
แต่ว่ามันก็มีข้อดีมากกว่าอยู่ที่เราเลือกใช้ก็ถือว่า
แล้วต้องมีวิจารณญาณด้วย
อ่า อ่าอ่าครับครับณวันนี้ที่พี่ดำบอกว่าตัวเองก็
ครับ
Early Retire จากวงการพระไปประมาณนึงแต่ก็ยังช่วยเหลือ
<laughs> ยังงยังก็ยังอยู่
ยังอยู่ในวงการตอนนี้ช่วยเหลือวงการยังไงบ้างทำอะไรบ้าง
ใน ก็มีไปเป็นกรรมการตัดสิน พระตามงานประกวดบ้าง
ครับ
นะฮะแล้วก็
โต๊ะอะไรครับ
โต๊ะพระกิ่งพระชัย
อ๋อ
ยอดนิยม
ครับ
นะฮะ แล้วก็จะมีช่วยทำงานเบื้องหลังของบริษัทนิตยสารพระท่าพระจันทร์
อืมครับ
อยู่ด้วย
ครับ
ก็จะมี รับเซอร์พระอะไรอย่างเงี้ยนะก็
ครับ
บางอย่างก็จะเข้าไปช่วยดูด้วย
อืม
แล้วก็ดูงานทั่วๆไป
ครับ
ของบริษัท